안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงรายการ Survival ชื่อดังของทางเกาหลีนะครับที่เป็นรายการซีรีส์เลยนั่นก็คือรายการที่มีชื่อว่า PRODUCE นั่นเองสำหรับในตอนนี้นะครับชาวเนติเซนเกาหลีได้มีการออกมาพูดคุยกันเกี่ยวกับรายการ PRODUCE ที่มีมาหลายซีซั่นแล้วไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของการค้นหาบอยกรุ๊ปแล้วก็การค้นหาเกิร์ลกรุ๊ปนะครับในตอนนี้ชาวเนติเซนเกาหลีนั้นได้บอกว่ารายการ PRODUCE นั้นเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่ทำให้วัฒนธรรมเชิงลบเนี่ยเกิดขึ้นในอุตสาหกรรม K-pop นั่นเองโดยรายการ PRODUCE นั้นนะครับก็มีมาหลายซีซั่นมากๆแล้วแล้วศิลปินที่ได้เดบิวต์จากรายการ PRODUCE เนี่ยก็ถือว่าเป็นศิลปินไอดอลทั้งเกิร์ลกรุ๊ปแล้วก็บอยกรุ๊ปที่มีชื่อเสียงมากมายหลายวงเลยนะครับและที่สำคัญนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าฐานแฟนคลับที่มาจากวงเกิร์ลกรุ๊ปแล้วก็บอยกรุ๊ปจากรายการ PRODUCE นั้นจะเป็นฐานแฟนคลับที่ใหญ่มากๆและก็มีคนสนับสนุนพร้อมกับมีคนรักมากมายเลยนะครับแต่ว่าในตอนนี้นั้นชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยได้มีการพูดคุยกันในชุมชนออนไลน์ว่าการที่มีรายการ PRODUCE แบบนี้นะครับจะทำให้เกิดวัฒนธรรมเชิงลบในอุตสาหกรรม K-pop หรือว่าในวงการ K-pop นั่นเองหลายๆคนเนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นออกมาบอกเหตุผลของตัวเองกันโดยเจ้าของกระทู้ก็ได้บอกไว้นะครับว่ารายการ PRODUCE นั้นทำให้เกิดอักเกแฟนขึ้นมานะครับถ้าหากว่าเราออกเสียงคำนี้ผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับใครที่รู้ว่าการออกเสียงที่ถูกต้องเนี่ยเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับเจ้าของกระทู้ก็ได้บอกไว้นะครับว่าอักเกแฟนเหล่านี้นะครับจะทำให้สมาชิกในวงนะครับรวมไปถึงผู้เข้าแข่งขันในรายการนั้นรู้สึกไม่ดีนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความขัดแย้งต่างๆมากมายเกิดขึ้นซึ่งอักเกแฟนนี้นะครับก็หมายถึงแฟนคลับที่ชอบแค่คนใดคนหนึ่งเพียงคนเดียวเท่านั้นไม่ว่าในวงจะมีสมาชิกสี่คนห้าคนหกคนเจ็ดคนเก้าคนก็ตามหรือว่าสิบคนขึ้นไปก็ตามนะครับแต่แฟนคลับประเภทนี้หรือว่าอักเกแฟนเนี่ยก็จะเลือก keep แค่เมนตัวเองคนเดียวเท่านั้นแล้วก็จะแอนตี้สมาชิกคนอื่นๆในวงไปโดยที่ไม่สนเลยว่าความรู้สึกของคนอื่นนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงเอาแค่คนที่ตัวเองต้องการเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีชาวเน็ตอีกจำนวนไม่น้อยเลยที่ออกมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวนี้บางคนก็ออกมาเสนอความคิดเห็นของตัวเองนะครับว่าซีรีส์ PRODUCE นั้นทำให้เกิดวัฒนธรรม Ending-fairy ซึ่งในแต่ละคลิปก็จะมีสมาชิกจากวงหรือว่าในทีมนั้นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะได้ออกกล้องก็จะเป็นภาพที่ดีที่สุดเป็นการปิดท้ายคลิปวิดีโอชาวเน็ตคนนี้ก็ได้บอกไว้นะคะว่าเหมือนเป็นการส่งเสริมเรื่องหน้าตาให้คนที่หน้าตาดีหรือว่าคนที่ดูดีนั้นได้ออกกล้องมากกว่าคนอื่นๆมันทำให้หลายๆคนที่ดูรายการนี้และไม่ได้มีหน้าตาที่ดีมากรวมไปถึงมีข้อบกพร่องต่างๆในหน้าตาของตัวเองเนี่ยไม่มั่นใจในหน้าตาของตัวเองนะครับรู้สึกด้อยค่าของตัวเองลงไปอีกและก็ยังมีชาวเน็ตคนอื่นๆอีกนะครับที่ออกมาพูดคุยกันเรื่องนี้บางคนก็บอกว่าซีรีส์นี้ฉันยอมรับเลยว่าสนุก มากๆรายการ Produce แต่ละซีซั่นไม่ว่าจะเป็นบอยกรุ๊ปหรือว่าเกิร์ลกรุ๊ปก็ต้องยอมรับเลยว่าสนุกจริงๆแต่ว่าหลังจากที่ดูไปแล้วก็เกิดการตั้งคำถามขึ้นมากมายเช่นกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมจะต้องมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายฉันก็สงสัยตัวเองอยู่เหมือนกันคอมเมนต์จากชาวเน็ตอีกคนหนึ่งนะครับได้บอกเอาไว้ว่าฉันก็ได้ดู Produce เหมือนกันแต่ฉันคิดว่ารายการนี้ค่อนข้างมีเรื่องราวแง่ลบมากเกินไปบางตอนนั้นถึงกับมีดราม่ารุนแรงจากคนที่รับชมรายการเหมือนกันซึ่งฉันคิดว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าหากว่าจะผลิตรายการแบบนี้ออกมาบ่อยๆและส่วนใหญ่คนที่ดูนั้นก็ยังเป็นเด็กแล้วก็วัยรุ่นทั่วไปอีกคอมเมนต์หนึ่งจากชาวเน็ตนะครับได้บอกเอาไว้ว่าความจริงแล้วเราไม่สามารถตำหนิทุกอย่างของรายการ Produce ได้เพราะว่าไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องราวลบๆแต่ว่าเรื่องราวดีๆในรายการนั้นก็มีแต่ฉันก็คิดเหมือนกันกับเจ้าของกระทู้ว่ารายการนี้เป็นเหมือนการเร่งปฏิกิริยาให้คนมองวงการ K-pop หรืออุตสาหกรรม K-pop ลบลงไปเรื่อยๆอีกคอมเมนต์หนึ่งจากชาวเน็ตนะครับได้บอกว่าเรื่องจริงเลยจากรายการนี้ที่ฉันดูและสัมผัสได้คือมีอาเกแฟนเกิดขึ้นเยอะมากๆและแต่ละคนนั้นก็ค่อนข้างมีความคิดที่แปลกเหลือเกินเราควรที่จะสนับสนุนวงไม่ควรที่จะสนับสนุนเพียงแค่คนใดคนหนึ่งหรือเปล่าถ้าหากใครในวงนั้นประสบความสำเร็จวงก็จะได้รับคำชื่นชมไปด้วยแต่อาเกแฟนเหล่านี้กลับเลือกที่จะแสดงความยินดีกับแค่คนที่ตัวเองรักและเลือกที่จะด้อยค่าสมาชิกคนอื่นซึ่งฉันรับไม่ได้และในการนี้มีอาเกแฟนเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นมากจริงๆนอกจากนั้นก็ยังมีชาวเน็ตนะครับที่คอมเมนต์ว่ารายการ Produce นั้นขณะที่ on air ไม่ว่าจะเป็นซีซั่นไหนก็ตามสร้างปรากฏการณ์ให้คนนั้นออกมาโต้เถียงกันในโลกโซเชียลได้มากที่สุดแต่ก็ต้องยอมรับว่ารายการนั้นเรียกคนดูมาดูได้มากที่สุดเหมือนกันคอมเมนต์ต่อไปนะครับได้บอกเอาไว้ว่ารายการ Produce นี้เป็นรายการที่ดีนะถ้าหากมองในมุมของการค้นหาไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปบอยกรุ๊ปเพราะแต่ละวงที่เดบิวต์จากรายการนี้ก็ล้วนแต่เป็นวงที่ประสบความสำเร็จทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นในรายบุคคลหรือว่าในรายวงก็ตามเพียงแค่ขออย่างเดียวเท่านั้นอย่าโกงผลโหวตอีกได้หรือเปล่ามันทำให้หลายๆคนมองรายการนี้แย่ไปเลยและไม่มีใครอยากเชื่อผลต่างๆของรายการอีกนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับจากชาวเนติเซนเกาหลีที่ออกมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ที่มีคนตั้งกระทู้ไว้ในชุมชนออนไลน์ของทางเกาหลีนั่นเองซึ่งรายการ Produce นะครับหลายๆคนเนี่ยเราเชื่อว่าก็คงจะเคยดูมาเหมือนกันและในรายการนี้นะครับก็มีศิลปินไอดอลหลายๆคนเลยที่ได้เดบิวต์มาแล้วก็โด่งดังมากๆนะครับซึ่งเราเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ดูรายการ Produce มาและก็ติดตามศิลปินไอดอลที่เดบิวต์จากรายการนี้มาเหมือนกันอย่างที่ชาวเน็ตหลายๆคนพูดเนี่ยก็มีข้อมูลมีเหตุผลที่เพียงพอนะครับว่าในการ on air ของรายการนั้นเนี่ยก็มักจะมีแฟนๆบางส่วนที่ออกมาโต้เถียงกันในโลกโซเชียลอย่างใน Twitter เนี่ยก็มีอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะครับที่มีสงครามกันเกิดขึ้นในขณะที่รายการ on air รวมไปถึงรายการ Produce เองก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับที่ทำให้แฟนๆนั้นเนี่ยยอมรับไม่ได้เหมือนกันอันนี้เนี่ยชาวเน็ตเกาหลีก็มีเหตุผลนะครับที่ออกมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้สำหรับใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของรายการ Produce ในซีซั่นต่างๆหรือว่าเคยดูรายการนี้กันมาบ้างสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับคิดว่าที่ชาวเน็ตเกาหลีนั้นกำลังพูดคุยกันอยู่ในตอนนี้มีเหตุผลพอหรือเปล่า รู้สึกยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยเมาท์มอยกันได้เลยที่ใต้คลิปนี้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับสำหรับคลิปนี้OMK K-POP ของเราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับแวะมาอัปเดตเรื่องราวที่ชาวเน็ตเกาหลีกำลังพูดคุยกันอยู่เกี่ยวกับวงการ k-pop ให้ทุกคนได้รับทราบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ